ผมดูเนื้อหาแป๊บโค้ชคนนี้เก่งมาก Blue Diamond หน้ามนคนนี้ลูกสุนทรภู่คุณต้ายิ่งเชษฐ์ตันติสุริพ
เออ เอ๊
ร
โอเคนะครับขอบคุณ MC มากๆเลยนะฮะโปรโมทสุดพลังเลยนะฮะรู้สึกว่ากล้องของคุณโอมไม่ค่อยชัดนะฮะเขาบอกว่าไม่สนนะครับว่าน่าจะชัดหลังจะเบลอขอมีเธอเป็นจุดโฟกัสก็พอนะครับผมโค้ชต้ายิ่งเชษฐ์ตันติสุริพรสวัสดีทุกคนนะครับโอเคนะฮะก็ขอบคุณผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจก่อนนะครับพี่ทอมธเนศลีลาพรแล้วก็โค้ชผู้สอนงานนะครับพี่เตี่ยงพี่ชมพู่พี่เมฆพี่แมวพี่จานะครับแล้วก็ครอบครัวของพวกเรานะครับ The Victor นะครับก็ถือว่าเป็นยังไงบ้างครับช่วงที่ผ่านมาเพื่อนๆมีโอกาสที่จะผ่านมาแล้วประมาณ13วันนะผมเชื่อว่า เราน่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะครับในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ Victor นะครับถือว่าเติบโตมากนะครับเรามี New High ไปพร้อมๆกับ Legacy 3 เดือนติดกันแล้วนะฮะแล้วผมว่าแคมเปญต่างๆในเดือนนี้นะครับล้วนแล้วแต่จะเป็นจุดที่ทำให้เพื่อนๆนะครับเติบโตไปพร้อมๆกับพวกเราแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนใน ช่วงนี้ที่ผมอยากจะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับผมว่านี่คือหนึ่งเครื่องมือเลยนะครับที่จะสามารถทำให้เพื่อนๆนะครับคุยเรื่อง Reborn ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อนๆว่าดีไหมครับถ้าเราสามารถจับหลักในการคุย Reborn ให้มันง่ายสั้นกระชับและก็สามารถทำให้เราเนี่ยเป็นมืออาชีพในการพูด Reborn แล้วสามารถแนะนำ Reborn ขาย Reborn ได้เข้าโปรเจกต์นะครับไขมันแลกเงินหรือทำได้ 4 คือ 4 เซตเฉลี่ยต่อเดือนขั้นต่ำเลยเพื่อนๆว่าผลลัพธ์แบบนี้น่าสนใจไหมครับถ้าน่าสนใจพิมพ์เลข1มาให้ผมหน่อยได้ไหมครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆเชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็น่าจะมีโอกาสที่จะได้เคยฟังเรื่องหานี้แล้วนะฮะแต่ว่าอันนี้ถือโอกาสมาอัปเดตในปี 2020 แล้วกันนะครับว่าจริงๆเครื่องมือนี้ยังเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับที่ผมใช้ในหน้าเคสจริงและรู้สึกว่ามันพูดได้ง่ายสั้นแล้วก็กระชับมากๆเลยนะครับบางเคสนะครับเราใช้เวลาคุยไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะฮะเราสามารถที่จะแนะนำ Reborn ให้กับเขาได้เลยผมแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีเครื่องมืออันนี้นะครับก็คือทั้งหมด14แผ่นอย่างนี้นะครับ100 บาทนะครับติดต่อกับ director ในสายงานได้เลยผมว่านี่คือ1เครื่องมือที่อยากเพื่อนๆมีไว้ใช้มากๆนะครับ ก็เรามาดูแล้วกันนะครับว่าวันนี้มันเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่า เพื่อนๆรู้จักซูมาอี้ไหมครับซูมาอี้นี่คือเป็นเขาเรียกว่าอารมณ์แบบแกนนำเนาะเป็นแกนนำของสามก๊กนะครับดังมากคนนี้นะครับเขาบอกว่าข้าเนี่ยตวัดกระบี่เพียงแค่ครั้งเดียวก็จริงแต่รู้ไหมข้าเนี่ยใช้เวลาลับขวานลับกระบี่เนี่ยมากกว่า10 ปีเช่นเดียวกันครับวันนี้ผมว่าการที่เราเตรียมความพร้อมในการที่เรามีความรู้มีทักษะในการเราไปเจอหน้าเคสนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะแนะนำเขาได้แล้วก็เขาก็จะมากินใช้ Reborn กับเราอย่างแน่นอนทีนี้ครับสิ่งที่ผมอยากมาแบ่งปันกับเพื่อนๆในวันนี้ ไม่ใช่เป็นการพูด 100% นะครับแต่จะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับว่าเราลองดูว่า การพูดแบบนี้การชี้ประเด็นแบบนี้มันน่าสนใจยังไงบ้างนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับในยุคปัจจุบันเวลาคุย Reborn นะครับผ่านโปรชัวตรงนี้เนี่ยเราคุยกันทั้งหมดประมาณ4เรื่องนะครับโดยแบ่งเป็นอย่างนี้ครับก็คือจะมี4 part แต่ part แรกสำคัญแต่ว่ายังไม่ได้ถูกใส่มาในนี้นะครับก็คือ part 0ก่อนแล้วกันก็คือ Why Joy เพื่อนๆจดไว้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ตอนนี้108คนถ้าเรายังไม่มี Why Joy นี่คือส่วนที่เราควรมีก่อนเป็นเรื่องแรก Why Joy ฉบับสินค้า Why Joy ฉบับเปิดใจของ Reborn นะครับหลังจากนั้นเราจะคุยนะครับใน part ที่1ก็คือสาเหตุนะครับในการ สาเหตุจากความอ้วน นะครับแล้วก็อันตรายจากการอ้วนนะครับอันที่2 part ที่2ก็คือความเข้าใจผิดในการลดน้ำหนักซึ่งในโปรชัวเนี่ยมันพูดง่ายตรงที่ว่ามันจิ้มไปตามภาพและขยายภาพขยายความได้เห็นภาพมากๆเลยทีเดียวนะครับ3ก็คือแปลค่าไขมันขายความกลัวนะครับหรือคู่นี้คือการวิเคราะห์ค่านั่นเองนะครับแล้วก็ part ที่4ก็คือการลดอย่างถูกวิธีโดยการใช้โภชนาการ Reborn ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมีโอกาสที่จะไปพร้อมๆกันในแต่ละ part นะครับก็เรามาดูกันอย่างนี้ครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันแรกก่อนนะครับก็คือ นะครับมีคนเขียนกระดานให้ผมด้วยนะฮะน่ารักจังเลย <laughs> นะครับถ้าใครเขียนช่วยดูให้หน่อยนะครับ นะครับ โอเคนะฮะก็เรามาดูกันแล้วกันนะครับอันแรกก่อนนะครับก็คือในส่วนของหน้านี้หน้าแรกนะครับก็คือโภชนาการ Reborn นะครับซึ่ง ในส่วนนี้นะครับก็เป็นอะไรที่ผมว่าดีมากๆเลยทีเดียว นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับถ้าใครมีคู่มืออยู่ในมือนะครับผมอยากให้เพื่อนๆมีติดไว้เลยนะครับเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกัน part แรกเราคุยเรื่องอะไรบ้างนะครับ part แรกเนี่ยครับเราก็จะมีโอกาส Why Joy ก่อนเพราะฉะนั้นคุณต้องมั่นใจครับว่าคุณมี Why Joy จากหัวข้อสิ่งเหล่านี้เดี๋ยวผมจะมีการขยายความนะครับเมื่อก่อนมีปัญหายังไงจากการที่เรามีไขมันเยอะหรือพูดง่ายๆคือเราอ้วนขึ้นเราเคยลดวิธีไหนมาแล้วบ้างนะครับแล้วทำไมมันถึงไม่ลดในการใช้วิธีการเหล่านั้นนะครับ3ครับเรามารู้จัก Reborn ได้ยังไง Reborn ที่เราใช้เนี่ยมันคืออะไรอธิบายเขาคร่าวๆให้เขาเห็นภาพนะครับแล้วก็ขายผลลัพธ์ตรงนี้สำคัญครับขายผลลัพธ์ในเชิงตัวเลขการเปรียบเทียบด้วยตัวเลขเป็นอะไรที่ work มากนะฮะแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยทำให้เขาเห็นภาพว่าเป็นยังไงบ้างเช่นเราบอกว่าเนี่ยเมื่อก่อนเราใส่ XL พอเข้าจบโปรแกรม Reborn นะครับตอนนี้เราเหลือแค่ไซส์ S เลยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเราโอ้โหทะเลาะกับตู้เสื้อผ้าเลยก็คือเสื้อผ้าใส่ไม่ได้ทั้งตัวทุกวันนี้ต้องโละเสื้อผ้าที่อยู่ในตู้ทั้งหมดเลยเพราะใส่ไม่ได้เพราะมันใหญ่เกินไปแล้วนี่ไหมถ้าเรามีการเปรียบเทียบเปรียบเปยใช้ตัวเลขในการประกอบนะครับมันจะเป็นอะไรที่ work มากเพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ เมื่อประมาณ3ปีที่แล้วหลังจากที่เราได้เริ่มทำงานนะครับทำงานหลายอย่างน้ำหนักก็ขึ้นจาก70กิโลนะขึ้นมาทีเดียวประมาณ15กิโลเลยก็คือเราเป็นคนชอบแบบชอบทานด้วยชอบกินของหวานด้วยจนรู้สึกว่าเฮ้ยทนไม่ไหวละอ้วนเกินแล้วใส่เสื้อผ้าไม่ได้แล้วก็เลยเริ่มออกกำลังกายนะครับรวมถึงกินมังไม่ใช่มังทุกอย่างนะครับกินมังสวิรัตินะฮะลดน้ำหนักไปได้5กิโลก็จริงนะฮะแล้วเพื่อนก็แนะนำให้ทานยาอะไรก็ไม่รู้น้ำหนักลงไปก็จริงนะครับประมาณ5กิโลแต่เกิดสภาวะโยโย่น้ำหนักเลยดีดขึ้นมานะครับเกือบประมาณ100กิโลคือตกใจมากนะครับมันก็หยุดทานไม่ได้ไม่ไหวกับตัวเองแล้วเพราะอาการกรนก็เริ่มมาไขมันพอกตับไปหาหมอหมอก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุณเนี่ยเริ่มมีจุดต่างๆที่อยู่ในตับแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าต่างๆมันเกินตัวมากๆหาเงินได้เยอะก็จริงแต่เอาจริงๆคือ กลัวตายก็รู้สึกว่าทนไม่ไหวแล้วจนวันหนึ่งไอ้เข้ <laughs> ในเฟซนะฮะไม่รู้ไปทำอะไรมามันเคยอ้วนแต่ดูแลด้วยโภชนาการ Reborn นะครับแล้วมันบอกว่ามันไม่ใช่ยามันเป็นโภชนาการอาหารรูปร่างเปลี่ยนเยอะมากเลยตัดสินใจนะครับที่จะเริ่มศึกษา Reborn แบบละเอียด ปกติเราเป็นคนเชื่อยากนะก็เลยเช็คข้อมูลหลายอย่างหลังจากนั้นเนี่ยไอ้เคเนี่ยแหละมันก็กิน Reborn ไป14วันตื่นเต้นมากไขมันนะฮะไขมันเปอร์เซ็นต์ไขมันก็ลงไปประมาณ 3% อายุเซลล์ก็ลงนะจากตอนแรกที่ชั่งอ่ะคือที่เนี่ยมันดีมากคือมันมีเครื่องชั่งด้วยจากอายุเซลล์55ลดเหลือ47น้ำหนักลงไปประมาณ4โลโดยที่เราแทบจะไม่ได้ออกกำลังกายใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมเลยแล้วพอไปเจอหมอนะฮะหมอบอกเฮ้ยค่าตับดีขึ้นตอนนี้หุ่นเนี่ยเริ่มเปลี่ยนละจากตอนแรกนะครับหนักประมาณ55ตอนนี้เหลือแค่50กิโลเท่านั้นเองไขมันพอกตับก็หายไปเฮ้ยเรามั่นใจเลยว่าถ้านายเนี่ยมีโอกาสได้เข้าคอร์ส Reborn นะนายจะสุขภาพดีเปลี่ยนหุ่นได้อย่าง 100% เลยเรามั่นใจอย่างนั้น เราว่าการพูดอะไรแบบนี้ด้วยน้ำเสียงอะไรประมาณนี้เราว่าเพื่อนที่นั่งอยู่กับเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาเนี่ยเห็นถึงความเขาเรียกว่าเห็นถึงความว้าวจากการเราเปลี่ยนแปลงไหมครับ ผมว่าเขาน่าจะเปลี่ยนแน่ๆเลยทีเดียวนะครับทีนี้หลังจากที่เราทำ part 0ไปแล้วเราก็เข้าสู่โปรชัว Reborn นะครับว่าเป็นยังไงบ้างซึ่งมันก็จะแบ่งเป็นท่อนๆเดี๋ยวเราแกะรอยออกมาแล้วกันนะครับว่าแต่ละท่อนมันเป็นยังไงบ้างนะครับ part อันที่ 2.1 นะครับสาเหตุของความอ้วนนะครับก็จริงๆเนี่ยเราพูดไปตามภาพได้เลยนะครับสาเหตุของความอ้วนก็เกิดจากการที่เราทานโภชนาการที่ต่ำอาหารข้างนอกส่วนใหญ่ก็เพื่อนๆแคลอรี่มันสูงแต่โภชนาการมันต่ำ มื้อที่เรากินส่วนใหญ่นะครับมันเป็นมื้ออร่อยก็จริงแต่มันเป็นมื้อป่วยเพราะมันปะปนมากับแป้งไขมันที่สูงแต่โปรตีนและวิตามินค่อนข้างต่ำแล้วเชื่อไหมว่าเราเดินมา3คนนะทุกๆ3คนจะมีคนอ้วน1คนเนี่ย1 2อ้วน1 2อ้วนแล้วโดย1ปีนะครับคนไทยเนี่ยจะเฉลี่ยน้ำหนักขึ้นประมาณ3กิโลแล้วคนในอดีตนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเสียชีวิตจากเชื้อโรคแต่ทุกวันนี้ไม่ใช่แล้ว ทุกวันนี้นะครับโรคที่ฆ่าชีวิตคนไทยมากสุดก็คือโรค NCDs ก็คือโรคไม่ติดต่อ เกิดจากอะไรครับเกิดจากอาหารการกินเข้าไปนั่นแหละนะครับส่วนใหญ่มันกินแค่กินอิ่มแต่กินไม่ครบและนายอยากรู้ไหมว่าทำไมคนอ้วน ถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ เห็นไหมเพื่อนๆแคปหน้าจอไว้เลยก็ได้นะครับมันเป็นโครงประมาณนี้แหละสำหรับท่อนแรกที่อยู่ประมาณตรงนี้นะครับเรามาดูต่อนะครับในท่อนที่2ก็คือท่อนล่างตรงนี้ ท่อนที่อยู่ด้านล่างตรงนี้มันก็เกิดจากอาหารการกินที่เรากินเข้าไปนั่นแหละตรงนี้เราต้องขยี้ครับ ขยี้ย้ำขยี้ใครไม่เคยขยี้ต้องขยี้ตรงนี้ครับขยี้อะไรบ้างนะครับเราก็คุยเขาฟังให้เห็นว่าอันตรายจากการมีไขมันมันเกิดยังไงบ้างมันเริ่มจากอาหารที่เรากินไปในแต่ละวันนะมันทำให้เรามีไขมันบางทีมันสูงทำให้ไขมันมันเริ่มอุดตันความดันก็เริ่มมาหัวใจโรคหัวใจก็อาจจะเกิดขึ้นอาหารส่วนใหญ่ข้างนอกมันปะปนกับการปรุงรสนะครับอาหารก็จะมีน้ำตาลสูงทำให้ตับเนี่ยหลั่งอินซูลินมามากตับอ่อนก็เริ่มทำงานไม่ไหวเบาหวานก็เลยถามหาทานยาก็ต้องเยอะขึ้นยาดีก็จริงแต่สะสมสารเคมีบางทีมันก็แอบเป็นพิษด้วยซ้ำนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานที่เราทานส่วนเกินสะสมจาก3แหล่งนี้จะสะสมจากเป็น3แหล่งนี้1ไขมันใต้ผิวหนัง ไม่น่ากลัวนะแต่มีผลในเรื่องของรูปร่างชัดเจนคืออ้วนนั่นเอง2ก็คือสะสมอยู่ในหลอดเลือดอันตรายแม้บางครั้งนะไปตรวจเลือดแล้วคอเลสเตอรอลไม่สวยอย่าชะล่าใจก็มีสิทธิ์ที่อาจจะมีไขมันเกาะติดตามผนังหลอดเลือดไปเช็คนะครับมีอัตราเสี่ยงบางทีอาจจะเกิด sudden death หรือช็อกเจ็บหัวใจก็เป็นไปได้นะครับสุดท้ายไขมันมันไหลลงไปไปอยู่ที่ช่องท้องไปอยู่ที่หลังกระบังลมและไปเกาะติดอยู่ตามอวัยวะต่างๆเป็นระเบิดเวลาที่อาจจะทำให้เกิดโรคเสื่อมมากมายเลยทีเดียวเงินเนี่ยเราอาจจะมีหรือไม่มีเราไม่รู้แต่มันไม่ใช่ตัวแปรสำคัญสิ่งสำคัญที่สุดคือบางทีเราไปโรงพยาบาลทันหรือเปล่า โอ้โหเราว่าถ้าเราขู่กลัวอะไรประมาณนี้ขยี้อะไรแบบเนี้ยเราว่าเขาเริ่มรู้สึกกลัวเรื่องกับเกี่ยวกับไขมันไหมครับผมว่าเขาน่าจะต้องกลัวมากๆเลยทีเดียวและที่สำคัญเนี่ยถ้าไป search อินเทอร์เน็ตนะครับเขียนว่าทานยามากมีผลยังไงเนี่ยใน Google มันบอกไว้เยอะมากๆเลยนะครับว่ามันค่อนข้างอันตรายมากๆทีนี้ เราก็พลิกมาครับอยู่ด้านนี้เห็นไหมถ้าเพื่อนๆพูดตามนี้นะมันสั้นกระชับจริงๆเลยแหละแล้วมันสามารถทำให้เราอยู่ในโครงจริงๆนะครับทีนี้มาถึงหน้านี้เราคุยอะไรบ้างนะครับ part ที่2ก็คือเราคุยในเรื่องของความเข้าใจผิดในการลดน้ำหนักจริงๆการลดน้ำหนักมันมีหลายวิธีมากๆนะแต่คนไทยยังมีความเชื่อผิดๆอยู่สาเหตุหลักนะครับก็คืออะไรนะครับไม่คุมโภชนาการอาหารทำให้เกิดการ yoyo effect อะไรบ้างอย่างแรกคือเราเคยเห็นใครบางคนนะออกกำลังกายอย่างหนักพอหยุดเอาออกกำลังกายแล้วอ้วน เพราะเรื่องสิ่งเหล่านี้ก็คือการที่เขาออกกำลังกายแบบผิดวิธีบางครั้งสูญเสียกล้ามเนื้อเตาเผาพลังงานก็ถือว่าไม่ได้ดีมากและการออกกำลังกายอย่างเดียวไม่ได้หวังผลว่าถ้าไม่ได้แบบหมายความว่าเราจะมีสุขภาพดีนะเพราะเราเคยเห็นใครบางคนอยู่ในฟิตเนสตั้งนานแต่ยังเขาเรียกว่ายังหุ่นไม่ดีสุขภาพยังไม่ค่อยแข็งแรงหรือเขาเรียกว่าหมูแข็งแรงนั่นเองเราเคยเจอไหมเพราะเขาอาจจะออกกำลังกายเยอะแต่เขาหลังจากนั้นเขาไปกินบิงซูไปกินหมูกระทะไงครับเขาไม่ได้คุมเรื่องของโภชนาการอาหาร อย่างที่สองนะครับ การอดอาหารนะครับก็ไม่ work เลยทำให้ร่างกายเครียดระบบเผาผลาญก็พังด้วยนะครับไม่ใช่เป็นทางออกที่ดีเลยหรือ3ก็คือไปกินยาลดน้ำหนักนะครับจิตเวชนะครับไปกินยาจิตเวชเพื่อหลอกประสาทนะครับให้ไม่ให้รู้สึกหิวแต่เชื่อไหมครับการลดแบบนี้นะน้ำจะหายฮวบเลยกล้ามเนื้อจะหายฮวบเลยแล้วเราจะดูเหี่ยวเราจะดูโทรมมากๆหรือ4ครับที่ฮิตมากๆเลยคือ ไปดูดไขมันอันเนี้ยอันตรายที่สุดเลยพูดตามตรงคือผมไม่รู้ว่าพี่เคยลองวิธีไหนมาแล้วบ้างแต่ทุกๆวิธีที่ผมกล่าวมานะครับผมกล้าพูดเลยว่ามันไม่ใช่ทางออกสุดท้ายของการมีสุขภาพที่ยั่งยืนเลยทีเดียวนะครับ ผมอยากจะเสนอวิธีในการลดไขมันที่ถูกวิธีครับลดเฉพาะไขมันพี่ว่าเนี่ยรูปของคุณแตงกับคุณซิงเนี่ยเราสามารถให้เขาเห็นภาพว่าพี่ว่าไหมครับขวาหรือซ้ายอันไหนหนักกว่ากันพี่เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมน้ำหนักเท่ากันแต่ทำไมคนเนี้ยหุ่นและก็สุขภาพดีกว่าแสดงว่าคนเนี้ยมีกล้ามเนื้อเยอะกว่าคนคนนี้เพราะไขมันเวลาอยู่ในร่างกายนะครับจะพองตัวมากกว่ากล้ามเนื้อประมาณ3เท่าแสดงว่าการลดอย่างถูกวิธีคือลดที่ไขมันครับไม่ได้ลดที่น้ำหนักวันนี้สิ่งที่ผมจะมาคุยกับพี่ว่าลดครั้งสุดท้ายแล้วไม่กลับมาสุขภาพแย่เป็นยังไงบ้าง นะครับจบแล้วครับใน part ที่2 part ที่3ก็คือ part นี้นะครับวัดองค์ประกอบร่างกายตรงเนี้ยผมอยากให้เราเป็นคนหนึ่งครับที่โปรโมทเครื่องชั่งเก่งๆซึ่งเดี๋ยวจะมีวิธีการด้วยนะครับเราอาจจะมีประโยคเกริ่นนำแบบนี้ก็ได้ครับว่าพี่ จะดีไหมครับถ้าวันนี้เราลดไขมันได้อย่างถูกวิธีน้ำหนักอาจจะไม่ลงเยอะนะพี่แต่ไขมันลดหุ่นพี่เปลี่ยนมากๆแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับพี่ว่าเรากำลังลดไขมันอยู่วันนี้ครับผมเนี่ยจะมีเครื่องหนึ่งปกติพี่ต้องไปเครื่องนี้ครับไปตรวจวัดที่โรงพยาบาลดังๆตามมา โรงพยาบาลใหญ่ๆตามที่กรุงเทพนะครับเขาเรียกว่าเครื่อง DEXA Scan เป็นเครื่องที่ใช้ในการสแกนไขมันทั้งร่างกายเลยการวิเคราะห์ทางการแพทย์นะครับใช้กันทั่วโลกเป็นเทคโนโลยีที่ดีมากๆแต่การตรวจต่อครั้งใช้มูลค่าค่อนข้างแพงแต่วันนี้ครับโรงพยาบาลเอกชนระดับกลางๆหรือโรงพยาบาลรัฐบาลนะครับจะมีเทคโนโลยีใกล้เคียงชื่อว่า DEXA Scan นะครับชื่อว่า BIA ที่มีความแม่นยำพอๆกับ DEXA Scan ประมาณ 96% ซึ่งวันนี้ครับผมนำเครื่องนี้มาวัดให้กับพี่ด้วยถึงตรงนี้คืออะไรครับถ้าคุณจะลุยตลาด Reborn ปฏิเสธไม่ได้ครับว่านอกจากโปรชัวร์ที่คุณจะมีคุณจะมีเครื่องวัดองค์ประกอบร่างกาย พี่ว่าถ้าถอดเสื้อมาพี่มีรูปร่างประมาณไหนครับในรูปพี่ลองดูครับเนี่ยเราก็ชี้ให้เขาดูด้วย ให้เขาลองประเมินดูก่อน ถ้าให้เขาลองประเมินและเขาค่อยขึ้นชั่งเขาจะเห็นเลยครับว่ามันเสถียรที่ 96% เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างทีนี้ค่าที่เวลาเราชั่งเสร็จนะครับค่าที่เราจะขยี้มากๆเลยจะมีประมาณ3ค่าหลักๆนะครับค่าไขมันนะครับอายุการเผาผลาญอายุเซลล์นั่นเองแล้วก็ไขมันช่องท้อง ซึ่งตรงนี้ผมอาจจะไม่ได้ขยายความเยอะแต่ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับมีโอกาสไปฟังลิงก์นี้ครับดีโคตรโคตรครับการอ่านค่าร่างกายแบบมืออาชีพโดยโค้ชเพนอยู่ใน Victor Channel นะครับแคปหน้าจอไปก่อนก็ได้แล้วก็พิมพ์ตรงนี้เลยนะครับใน Victor Channel ถ้าเพื่อนๆตอนนี้ของ Victor ยังไม่ได้มีโอกาสได้กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกดสับตะไคร้นะ <laughs> ให้เพื่อนๆนะครับอยู่ในเลยอันนี้ผมว่าพี่เพนนะครับโอ้อ่านวิเคราะห์ได้ดีมากนี่คือฉบับปี 2020 ซึ่งผมว่าถ้าเราอ่านค่าได้เชิงแบบพี่เพนนะฮะเราสามารถที่จะแนะนำ Reborn และเป็น Director เป็น Ruby แบบพี่เพนได้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วหลังจากที่เราวิเคราะห์ค่าเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับ มันจะมีช่องด้านล่างตรงนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นนะฮะมันจะมีช่องด้านล่างตรงนี้แล้วก็บอกพี่เอาจริงๆนะพอเราเห็นค่าร่างกายตรงนี้เราต้องดูแลสุขภาพจริงๆไม่ต้องทำเยอะมากพี่ทำ14อย่างนี้ให้ครบมื้อเช้าพี่ต้องทานครับเพราะมันสำคัญในร่างกายกินไม่เกิน BMR ครับทานน้ำให้ได้วันละ 3-4 ลิตรงดอาหารผัดทอดปิ้งย่างเปลี่ยนเป็นต้มนึ่งอบตุ๋นยำลวก เพื่อนๆพูดได้ไหมฮะเปลี่ยนจากผัดทอดปิ้งย่างเป็นต้มนึ่งอบตุ๋นยำลวกนะพูดบ่อยๆเดี๋ยวคล่องเองนะครับทานไฟเบอร์ให้ได้ประมาณ400กรัมต่อวันนะครับทานไขมันดีอาหารอะไรบ้างวะได้ไขมันดีส่วนใหญ่ของทอดก็คือไขมันเลวล้วนๆนะทานแป้งที่เป็นเชิงซ้อนนะครับทานโปรตีนให้หนักเท่ากับน้ำหนักตัวและเป็นกรัมนะครับควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายให้ได้5วันต่อสัปดาห์ 30-60 นาทีผมถามจริงๆอ่ะในความเป็นจริงแล้ว14อย่างเนี้ยพี่ทำได้ครบไหมครับ ถ้าไม่ครบวันนี้ผมมีสูตรลับโภชนาการการันตีในการลดไขมันกับพี่ครับเปลี่ยนได้อย่างเห็นได้ชัดครับ 7-14 วันพี่ก็เริ่มเปลี่ยนด้วยโภชนาการที่ชื่อว่า Reborn มาถึงตรงนี้เพื่อนๆว่าถ้าเราพูดอะไรได้ประมาณนี้เพื่อนๆว่าคนเริ่มคล้อยตามสนใจ Reborn กับเราไหมครับถ้าสนใจพิมพ์เลข9มาให้ผมนิดนึงว่าเพื่อนๆยังอยู่กับผมนะฮะ ทีนี้ครับเราก็มาพลิกมาต่อในหน้านี้เห็นไหมฮะเนี่ยอันนี้คือฉบับล่าสุดเลยนะครับพอดีผมยังไม่ได้มีไฟล์ตัวนี้นะครับแต่นี่คือฉบับล่าสุดเลยนอกจากโปรเมนะครับเรามีเมพิชนาธนะครับเรามีทีม AVAD นะครับเรามีโป้โยคีเพย์บอลเรามีป๊อตบุญนด็อกคือผมว่าตรงเนี้ยก็โคตรกินขาดละแต่ผมแนะนำนี่คือ trick ที่ผมใช้บ่อยนะครับด้านล่างมันคือราคาผมแนะนำครับเวลาเราคุยครับ พับครึ่งสิฮะ <laughs> พับครึ่งก่อนฮะเดี๋ยวในระหว่างที่เรานำสายตาด้วยปากกานี่นะฮะเดี๋ยวเขาเหลือบไปดูราคาด้านล่างตกกระจายไม่กินกับเรานะฮะเพราะฉะนั้นพับครึ่งก่อนดีที่สุดนะฮะ ทีนี้เวลาเราจะโปรโมทในช่วงตรงนี้เราโปรโมทยังไงบ้างนะครับ นี่คือ part ที่4แล้วนะฮะ เราก็โปรโมทอย่างนี้ก็ได้ครับว่าพี่รู้จักโปรเมไหม นักกีฬากอล์ฟมือหนึ่งของโลกก็เลือก product ของเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้ดูแลตัวเองเอาจริงๆพี่นักกีฬาระดับนี้ต้องมีการตรวจเลือดตรวจสารกระตุ้นบ่อยๆอยู่แล้วก่อนเขาทำการแข่งขันเพราะฉะนั้นเขาไม่กินอะไรซี้ซั้วแน่นอนครับพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าโปรเม เขามั่นใจเขาเลยเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ Reborn ในการกินใช้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้านักกีฬาทานผลิตภัณฑ์ของเราได้นะครับเราปลอดภัยมากๆเลย Reborn ครับพี่ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ในการลดน้ำหนักแต่เป็นโภชนาการอาหารโภชนาการที่ทำจากอาหารจริงพร้อมเสิร์ฟในรูปแบบคล้ายๆเหมือนอาหาร อาหารของนักบินอวกาศนะครับพี่ ทำมาจากผักประมาณครึ่งกิโลโปรตีนทำมาจากผักจากนมนะครับแล้วก็นำมาเป็นแบบรูปแบบของบริสุทธิ์พร้อมทานพกพาสะดวกทำมาจากไขมันดีทุกตัวเป็นอาหารที่ช่วยในการเผาผลาญล้างลำไส้ให้สะอาดนะครับและช่วยในการนอนหลับได้ด้วย4องค์ประกอบสำคัญในการลดไขมัน1ก็คือ Reborn 2พี่จะมีโค้ชก็คือผมนี่แหละ ที่ผมเนี่ยดูแลลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับมาดูแลพี่มา coaching กับพี่3ครับพี่ถ้าพี่เอาตัวพี่เข้ามาในบรรยากาศแบบนี้พี่จะได้ความรู้ซึ่งผมเนี่ยมีคลิปหมอคุณหมอดีๆหรือลิงก์ต่างๆให้พี่เรียนรู้ด้านโภชนาการสุดท้ายอยู่ที่ตัวพี่ครับถ้าพี่มีวินัย4องค์ประกอบนี้จะเข้ารวมกันนะครับสามารถทำให้พี่ได้ผลลัพธ์อย่างแน่นอน Reborn ประกอบไปด้วยอาหารที่พี่อาจจะไม่สามารถได้ครบแบบนี้ในอาหารข้างนอกทั่วๆไปครับพี่มีอะไรบ้างดูกันครับพี่น้ำมันรำข้าวครับพี่เนี่ยเราก็ชี้ไปแต่ละตัว นะครับน้ำมันรำข้าวคือไขมันดีที่ช่วยทำให้ได้พี่ได้องค์ประกอบในการดูแลสุขภาพองค์รวมช่วยในเรื่องไมเกรนภูมิแพ้นอนไม่ค่อยหลับปวดประจำเดือนนิ้วล็อกข้อล็อกช่วยดูแลเรื่อง4ระบบห้องหัวใจแล้วก็1ระบบสมองนิวเทรียมครับพี่คือผักออร์แกนิกประมาณโอ้โห ผักออร์แกนิกที่แบบสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆนะครับพี่ไม่ต้องกินผลไม้เป็นตะกร้าตะกร้าผักเป็นกระบุงกระบุงฉีกซองใช้นิวเทรียมก็ครบแล้วและมีนวัตกรรมในการดูดซึมระดับโลกเลยทีเดียวนิวทริโปรพี่เป็นโปรตีนครบจากหลายแหล่งถั่วเหลืองนมวัวและก็ปลาทะเลนะครับได้สิทธิบัตรช่วยในเรื่องของภูมิต้านทานนะครับในช่วงที่พี่ลดไขมันด้วยเขาเรียกว่าเวลมูนนะครับมี whey isolate ครับพี่ไม่ใช่กินให้กล้ามขึ้นนะครับแต่เป็นโปรตีนที่ช่วยรักษาฐานกล้ามเนื้อทำให้เรานะครับได้เขาเรียกว่าสัดส่วนที่มันลงเนี่ยมันลงอยู่ในส่วนของไขมันนะครับสคริปพี่เป็นทางเลือกในการทานแป้ง Smart Carb ที่ผมบอกเป็นแป้งเชิงซ้อนอันนี้แหละจะทำให้พี่ไม่หิวจุกจิกในระหว่างมื้อไม่ทำให้พี่อ้วนแล้วก็ไม่ทำให้น้ำตาลเหวี่ยงด้วยนะครับโฟลซ่าครับพี่จะเป็นตัวบล็อก ช่วยในการ บล็อกแป้งน้ำตาลไขมันไม่ให้สะสมเพิ่มนะครับตัวนี้ผมชอบมากแล้วก็โฟลครับเป็นตัวช่วยล้างดีท็อกลำไส้นะครับทำให้ เขาเรียกว่าของเสียที่อยู่ตาม ลำไส้เนี่ยรอยหยักลำไส้เนี่ยค่อยๆแบบเป็นเทศบาลกำจัดของเสียนะครับทำให้การทำงานของลำไส้เป็นกิจวัตรที่ดีนะครับแล้วก็ไม่กักตุนไขมันอยู่ในลำไส้ด้วยนะครับไอเดียผมเรียกตรงนี้ว่าวิตามินหน้าเด็กครับพี่เป็นตัวกระตุ้น growth hormone ในขณะหลับเพิ่มการเผาผลาญพี่รู้ไหมไอเดียเนี่ยพี่กินแล้วไปนอนนิ่งๆนะมันเผาได้ประมาณ200แคล200แคลเท่ากับพี่ต้องวิ่งอยู่บนลู่วิ่งประมาณ45นาทีและทำให้พี่หลับลึกตื่นมาสดชื่นด้วยนะครับเนี่ยแหละครับเราสามารถที่จะอธิบายง่ายๆสั้นๆกระชับกระชับแบบนี้ได้หรือถ้าเรานะครับมี Reborn ที่แพ็คเป็นวันๆของจริงอยู่แล้วพกไปให้เขาดูก็ได้ครับว่าโภชนาการต่างๆตรงนี้เป็นยังไงบ้างมันง่ายสะดวกไม่ยุ่งยากยังไงบ้างนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็อาจจะพลิกมาตรงนี้นะครับว่าเราสามารถเปรียบเทียบได้เลยว่ามื้อป่วยกับมื้อสุขภาพมันแตกต่างกันยังไงในโปรแกรมโภชนาการ Reborn นี่นะครับมันจะประกอบไปด้วย4มื้อต่อวัน120มื้อต่อเดือนและก็มีโค้ชคอยดูแลให้ด้วยพี่ลองคิดดูนะครับถ้าเราเปรียบเทียบกับการที่เราไปออกกำลังกายค่าอาหารคลีนเราก็ต้องมีค่าจ้างเทรนเนอร์ฟิตเนสค่าอาหารเสริมที่อาจจะต้องเสริมสร้างกล้ามเนื้อค่ายาถ้าป่วยค่าเข้าฟิตเนสค่าชุดฟิตเนสอีกนะครับค่าเสียเวลาการอาจจะไปหาไก่หาไข่หาอะไรมาปรุงรสเพื่อได้เป็นอาหารที่เป็นคลีนด้วยค่าเดินทางต่างๆซึ่งตรงนี้รวมๆมาแล้วนะครับผมว่ามันก็อาจจะใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะมากและบางครั้งมันก็อาจจะไม่ลดเท่ากับมันเปลืองครับพี่แต่วันนี้ถ้าพี่ใช้โภชนาการที่ชื่อ Reborn มันสามารถทำให้พี่ดูแลสุขภาพในองค์รวมได้แล้วก็ทำให้พี่ลดไขมันได้ดีด้วยซึ่งตรงนี้ มันจะเป็นขั้นตอนนะครับในช่วงการ ปิดการขายแล้วผมแนะนำเพื่อนๆชาววิกเตอร์นะครับทุกคนนะครับลองไปดูเทคนิคการปิดการขายในสไตล์หลายๆคนครับไม่ว่าจะเป็นเจแมทถีตามินนะครับเจแมทเป็นคนหนึ่งที่เป็น top 20 มียอดขาย Reborn สูงสุดติด1ใน20ของ Legacy เลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นของโค้ชแมวนะครับเทคนิคการปิดการของพี่แมวดีมากเพราะมีสไลด์ประกอบด้วยนะฮะแล้วก็ของพี่โอการเทคนิคการขายแบบปิดแบบ3แถม1หรืออะไรก็ว่าไปนะครับเป็นคลิปสั้นๆเพื่อนๆสามารถไปแกะรอยและดูตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยทีเดียวนะครับหลังจากตรงนั้นนะครับถ้าเขาดูน่าสนใจถ้าเราอ่ะไหนๆเราคุยทั้งทีเราคุยพยายามคุยครบคุยเรื่องโปรเจกต์ไขมันไปเลยได้นะครับผมแนะนำเลยครับว่าให้คุณถามด้วยประโยชน์ตรงนี้ต่อว่าพี่ครับแล้วพี่พอมีเวลาอีกประมาณ 10-15 นาทีไหมครับตอนนี้ทางบริษัทของเรามีสิทธิประโยชน์ในการทาน Reborn ให้กับพี่เมื่อพี่เปลี่ยน ไขมันทุกกิโลสามารถเปลี่ยนมาเป็นเงินให้กับพี่ได้ เฮ้ยเหรอแล้วมันเป็นยังไงบ้างตรงนี้นะครับเราอาจจะสามารถเป็นคนหนึ่งครับที่สามารถคุยในเรื่องของกระดาษ8นาทีได้กระดาษ8นาทีนะครับเป็นกระดาษในการคุยทำให้เขาเห็นภาพโปรเจกต์ไขมันแลกเงิน แต่ถ้ายังไม่ได้คุยตรงนี้ก็ยังไม่เป็นเรื่องที่น่า ยังไม่ต้องกังวลนะครับอาจจะพูดหลังจากที่คุณไป follow กับโค้ชคุณ 7-14 วันจากคนอ้วนมาเป็นคนผอมและจะทำโปรเจกต์ไขมันแลกเงินได้ยังไงบ้างเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปดูตรงนี้เพิ่มเติมได้โอเคไหมครับไม่น่าจะยากเลยทีเดียวนะครับและถ้าเพื่อนๆนะครับอยากรู้เทคนิคต่างๆในการที่เราจะสามารถเป็นเซียน Reborn นอกจากคุยโปรชัว Reborn ได้แล้วนะครับในกลุ่มของเรานะครับเคยมีคอร์สเมื่อเดือนที่แล้วชื่อว่าเซียน Reborn เพื่อนๆหาคลิปต่างๆในการอธิบายนะครับโภชนาการ Reborn จากภาคทฤษฎีนะครับเป็นภาษาพูดง่ายๆโดยโค้ชจ๋าต่างๆนานานี่คือเยอะมากๆนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับเราเริ่มมีลูกค้าละเราจะทำให้ลูกค้า1คนจาก1คนกลายเป็น10เซตจาก1คนเป็น1องค์กรขนาดใหญ่ยังไงครับจะมี
อะไรมันหาเลยเลอะเลอะหมอนไว้เนี่ย
ของพี่กันด้วยนะครับในเรื่องของเขาเรียกว่าโปรเจกต์คนพันเอนะครับในการที่เราสามารถที่จะทำให้ลูกค้า1คนนะครับต่อรายชื่อให้กับเราได้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวซึ่งพี่กันนะครับปัจจุบันก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็น top 3ของบริษัทนะครับที่มียอดขายติด ติด top 3 นะครับตลอดการของการทำตลาด Reborn นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในวันนี้นะครับเพื่อนๆคงน่าจะได้ความรู้จากผมไม่มากก็น้อยจากตรงนี้นะครับและผมว่ามันจะมีลิงก์ต่างๆให้เพื่อนๆสามารถทบทวนได้อย่างที่ผมบอกวันนี้มันอาจจะไม่ใช่วิธีการพูด 100% แต่เป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะครับลองมีเครื่องมือตรงนี้ในการที่เราสามารถที่จะคุยตลาด Reborn ได้ เพื่อนๆเห็นด้วยกับผมไหมครับพอฟังตรงนี้แล้วเรารู้สึกเฮ้ยโปรชัวตรงนี้มันคุ้นได้ง่ายสั้นกระชับและน่าจะทำให้เราเป็นคนหนึ่งที่สามารถคุย Reborn ได้อย่างมีประสิทธิภาพถ้าใครเห็นด้วยตรงนี้นะครับผมขอเลข9ไหมผมนิดนึงครับเลข9ไหมผมนิดนึง นะครับก็เชื่อมั่นนะครับว่าตรงนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับให้เพื่อนๆสามารถเป็นมืออาชีพในการทำตลาด Reborn ทำให้ได้4เซตต่อเดือนและสามารถทำให้เพื่อนๆนะครับไปสู่ไอซ์แลนด์กับทริป RA และเดอะนาคาของทริป Signature ได้อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับขออนุญาตคืนมาให้กับ MC ครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
สุดยอดเลยคร
สุดยอดมากมากเลยครั
บโอ้โห
ับ ขอเสียงตบมือให้กับโค้ชต้าด้วย